ผมอยากบอกแม่ว่าผมรักแม่ แม่คือคนที่ให้กำเนิดผม แม่คือผู้ที่มีพระคุณต่อผมอย่างมาก มีบางครั้งที่ผมอาจจะทำให้แม่เสียใจ แต่ตั้งแต่วันนี้หรือพรุ่งนี้ไปผมจะทำให้แม่มีความสุขครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมรักแม่มาก ผมว่าจะทำให้แม่ดีที่สุด อยู่ที่ไหนผมก็คิดถึงแม่ แม่เป็นมีพระคุณต่อผมเป็นอย่างมาก คำสอนของแม่ทำให้ผมมายืนจุดนี้ได้ ผมขอขอบคุณแม่ ผมรักแม่ที่สุดในโลก ขอบคุณครับ
แม่ครับ ผมรักแม่ และแม่ เป็นคนที่ผมรักที่สุด แล้วผมจะรักแม่ไปจนตายครับ
ผมรักแม่มาก แม่เป็นผู้มีพระคุณต่อผม และคำสอนของแม่ผมจะจำไปตลอดชีวิตครับ ครับ
สวัสดีครับ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดทุกชีวิต จะเกิดเป็นคนได้มันแสนสาหัส แม่เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมรักแม่ ถึงแม่จะไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ก็รักแม่มากที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับ
ผมรักแม่ที่สุดในโลก ผมอยากบอกแม่ว่าผมรักแม่ที่สุดในสามโลกครับ
พูดถึงเรื่องแม่ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามา เราควรนึกถึงแม่มากที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราต้องนึกถึงแม่ ไม่ว่าเราจะไปทำงานที่กรุงเทพ เราก็ต้องนึกถึงแม่ตลอด วันที่ 12 สิงหานี้ ขอให้ทุกคนร่วมใจกันรักแม่มากที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
แม่คะ ถึงแม้ว่าแม่จะอยู่ที่ไหน หนูก็รักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ หนูรักแม่มากเลยค่ะ
แม่คะ หนูรักแม่นะคะ แม่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่หนูรักมากที่สุด ถึงแม้หนูจะทำให้แม่เสียใจก็ตาม แต่หนูก็ต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะ ถ้าสิ่งอันไหนที่หนูทำผิดไป หนูขอโทษด้วย หนูอยากจะบอกว่าหนูรักแม่ค่ะ รักมากๆเลย
แม่คะ หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่มากที่สุดค่ะ แม่คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนู หนูขอให้แม่มีความสุขมากๆ หนูรักแม่ที่สุดในสามโลกเลยค่ะ
แม่คะ หนูรักแม่นะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของแม่ หนูจะไม่ทำให้แม่เสียใจ หนูขอวันแม่ปีนี้ หนูขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ
แม่คะ หนูรักแม่ที่สุด หนูอยากอยู่กับแม่ไปจนตาย และหนูจะเป็นคนดีของแม่ค่ะ
คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน แต่ความหมายนั้นมากเกินคำอื่นใด อุ่นความรักอิ่มน้ำนมอุ่น นี่คือพระคุณยิ่งใหญ่ เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้ ใคร หนึ่งคนอยู่ในใจฉัน สุขทุกนั้นแม่ไม่เคยไกลสักที คำพร่ำสอนเพลงแม่เคยกล่อม ลูกนั้นจำได้ดี กราบตักนี้ที่เดิมแม่เคยกล่อมนอน กราบแทนคุณแทนรักกี่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจ ไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีค่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อนคำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำ แม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน กราบแทนคุณแทนรักกี่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีค่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อนคำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำ แม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้